สวัสดีครับรถเงินสดนะครับคันนี้นะครับยังไม่ได้จองนะใครสนใจรถเงินสดนะครับรถเก๋งนะครับไปน้ำมันนะโคตรๆนะครับ คันนี้เอาไปใช้งานคุ้มๆขับคล่องตัวนะครับ ราคาแค่ 139,000 นะครับคุ้มๆถูกๆเลยนะครับรถปี 12 เกียร์ออโต้เครื่องดีเครื่องแน่นเกียร์ดีปกติเลยเป้ก็บอกเลยว่าตรวจแล้วนะครับเป้เป็นช่างอยู่แล้วนะครับตรวจรถให้แล้วคันนี้ซื้อได้นะครับ แล้วบอกเลยนะเป้เปลี่ยนของเหลวให้นะของเหลวเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยนะครับตั้งศูนย์ถ่วงล้อเรียบร้อยเหมือนกันนะครับ คลิปใหม่ๆนะครับกุญแจเป็น keyless นะนี่ผมบอกเลยว่ามิตซูบิชิมิราจคันนี้เครื่อง 1,200 นะครับได้ push start มานะครับไมล์ 117,000 โลนะครับด้านในกริบใหม่ๆเลย FM AM มีให้ครบนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้าปรับระดับได้เกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้ครับ เห็นไหมครับมีเกียร์ลงเกียร์ low เกียร์ขึ้นเขาลงเขามีให้หมดเลยนะครับกระจกได้เป็นปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าฟังก์ชันครบนะเป็นเบรกใหม่กริบรถเดิมโครงสร้างเดิมรับประกันให้ว่าไม่มีชนหนักจมน้ำแน่นอนนะครับนี่ 139,000 โครงสร้างเดิมๆนะครับเสา A เสา B เสา C รับประกันเลยว่าเดิมนะครับรถเดิมพร้อมใช้นะครับ เบาะจะสองหลังก็นั่งได้นะครับเอาไปใช้งานกันคุ้มๆนะครับ แค่ 139,000 นะครับเงินสดโทรมาเลยครับ คันนี้ขายราคานี้เลยนะครับ 139,000 นะครับโทรที่เบอร์ 094 789 4848 ครับบอกเป้ได้เลยนะครับ จองก่อนได้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะเหมือนครั้งก่อนนะมาแบบนี้แหละครับโทรกันช้าหน่อยนะเป้ขายไปแล้วนะครับ ด้านท้ายก็เปิดได้นะครับเก็บของได้นะครับนี่มีที่คงที่วางของนะครับนี่ได้เลยผู้หญิงผู้ชายใครหาอยู่รถแสนกว่าบาทเองนะครับ เห็นไหมครับนี่แสนกว่านะครับดูโครงสร้างเดิมๆเห็นไหมครับสวยงามนะครับ เก็บรายละเอียดไปให้หมดแล้วนะครับตัวถัง body ทุกอย่างเป็น part เดิมหมดเลยนะครับ สภาพสวยกริบนะครับ ตัวแม็กต่างๆยังเดิมนะครับนี่แม็กเดิมนะครับ ขอบ 15 นะครับยางปี 22 ยางเปลี่ยนมาใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ เครื่องแน่นเครื่องดีครับขับปกติเลย ใครสนใจโทรมาได้นะครับเดี๋ยวเปิดฝาหน้าเครื่องดูก่อนนะครับ รถสภาพเรียกว่าเดิมนะครับรถเดิมนะ กระจกได้ไฟฟ้าด้วยนะครับไฟหน้า multi-reflector นะครับมีไฟตัดหมอกให้พร้อมนะครับ เอาไปใช้งานต่างจังหวัดก็ได้ในเมืองก็ได้นะครับ เครื่องต่างๆก็สภาพเรียกว่าคงความเดิมเลยนะครับเครื่องเดิมฝาเดิมนะครับนี่เห็นไหมคันนงคันหน้าเดิมหมดเลยนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับรถเป้นะครับเกรด A ทุกคันนะครับระบบเบรกได้ ABS 4 ล้อนะครับนี่ ซีลเห็นไหมซีลเดิมนะครับชุดพวกน้ำมันเบรกก็อยู่ครบนะครับแก้มทุกอย่างเดิมนะครับนี่สแตนเล่เห็นไหมหัวนงหัวน็อตก็เดิมเช่นกัน นะครับซ้ายขวาเดิมหมดเลยนะครับแก้มก็เดิมนี่เห็นไหมสวยๆครับ คันนี้ใครสนใจโทรหาไปได้นะครับ 0947894848 ครับโครงสร้างต่างๆเห็นไหมเนี่ยครับดูเลยว่าเดิมนะครับไม่มีคดไม่มีงอไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมนะครับฝาน้ำเดิมไม่มีน้ำลงน้ำดันไม่มีนะครับกรองต่างๆอยู่ครบสภาพพร้อมใช้นะครับฝากระโปรงตาปั๊มนี่เห็นไหมของมิตซูนะครับอยู่ครบเลยนะครับ รถทนรถถึกครับน่าใช้นะเอาง่ายๆครับคันนี้ราคานี้ครบได้นะครับ ซื้อได้นะ มิตซูบิชิมิราจคันนี้ใครสนใจโทรหาเป้เลยนะครับ เดี๋ยวเป้เอาไปล้างสปาให้นะครับ ใหม่กว่านี้อีกนะครับ สวยแล้วนะครับ แค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ 139,000นะครับ บอกเลยว่าคุ้มๆนะครับ สนใจโทรหาเป้ได้เลยนะครับสนใจจริงก็โทรมาได้เลยนะครับ อยู่ที่เสรีไทย 68 กรุงเทพมหานครนะครับ รถนะครับก็บอกเลยว่าคันนี้สภาพพร้อมใช้นะครับ สภาพพร้อมใช้เลยนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะ ดูแลง่ายขับง่ายซื้อลูกให้หลานให้พ่อแม่นะครับ ดีกว่าซื้อมอเตอร์ไซค์ราคาเท่ามอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์คันหนึ่งอ่ะ ผมบอกเลยคันนี้ คุ้มแดดคุ้มฝนคุ้มลมนะครับ ใช้งานคุ้มๆโทรมาได้นะครับ ถ้าสนใจโทรหาได้เลยนะครับ ให้ดูรอบๆอีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงหูจับประตูนะครับ นี่มีปุ่มรถล็อกรถให้ด้วย ไอ้ไงกุญแจก็ได้ keyless นะครับ ท้ายก็เดิมสภาพก็สวยมิราจนะ รถอีโคคาร์นะครับ ประหยัดดีนะครับ ประหยัดจริงๆนะครับเป็นน้ำมันนะ ใช้เป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะครับสเกิร์ตด้านท้ายแต่งมาครบเลย สวยงามครบเครื่องนะครับพาเดินดูรอบคันก่อนนะครับ สวยครบแบบนี้ไม่อยากให้พลาดกันนะครับนี่สวยนะครับ ใครสนใจนะครับ โทรหาไปได้นะครับ 0947894848 ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ